สวัสดีครับ <coughs> อุ้ยยาวมากอ่ะ เล่น part ละ20 นาทีแม่ง <laughs> ก็ได้จบก็เป็นชาติหน้านะครับ ขออภัยช่วงนี้มันเกมมัน มีให้เล่นเยอะนะครับ อัปเดตเยอะ การให้เล่นของมันก็เยอะด้วยนะครับ เพราะมันจะเสียเวลาหน่อย อาจจะต้องแบ่งทำหลายๆอย่างครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลย อันนี้ก็น่าใกล้จบแล้วมั้ง ก็น่าใกล้จบนะ ไม่ใช่ว่าใกล้จบ quest เสริมเรื่องเสริมผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ มันมาเพียบเลยตอนเนี้ย ทุกอย่างแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง กระตุกกระตุก คุณกระตุกทำไม อย่ากระตุกแบบนี้นะ กูกลัว พวกเราไปทางนี้กันเถอะ เดี๋ยวก็ถึงออฟฟิศของบิชอปแล้ว คุณปู่ต้องรออยู่ที่นั่นแน่ นี่ฉันต้องฝันอยู่แน่ๆ ใช่ ไม่งั้นฉันจะเห็นท่านบิชอปผู้ยิ่งใหญ่ มาแนะนำการทำงานได้ยังไง ระหว่างทางมีพนักงาน อยู่เต็มไปหมด เอาอีกแล้ว ท่านบิชอป รีบมาสอนวิธีการทำงานให้พวกเรา ด้วยเถอะ <coughs> ฉันไม่อยากเสียเวลาพูดแล้ว ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องใช้เหตุผลลูฟนะ เร็วเข้า บรรจุกระสุนปืนเลิกงานเข้าไป ในปืนใหญ่ ทำให้มันกลายเป็นปืนใหญ่เลิกงาน จะได้เห็นฉากสั่งการของท่านเทริอีกแล้วสินะ เอ๋ ใช้เหตุผลแบบลูกกระสุนหรอ ช่างเถอะนะ คือเป็นแบบนี้ต่อไป ให้ตายก็ไม่รู้ว่า ปู่ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ลูฟนะเร็วเข้า ได้เลยท่านเทริ เทริส่งสัญญาณให้ลูฟนะ ปิดหู แล้วกดสวิตช์ <laughs> ขอโทษนะ ผู้สนับสนุนทุกคน พักผ่อนซะเถอะ ปัก เสียงระเบิดดังสนั่น ฝุ่นควันลอยคลุ้งไปทั่ว เทริตบมือและถอนหายใจด้วยความโล่งอก ฟู่สบายขึ้นเยอะ ลูฟนะ เราไปกันเถอะ แต่ก่อนท่านเทริ กลุ่มควัน หนาจางออกไป เผยให้เห็นเงาของคนสองคน ฉันรู้สึกได้ถึงความร้อนที่พุ่งพล่านอย่างรุนแรง หัวใจที่เต้นเร็วแบบนี้ ท่านบิชอป นี่คือความกระตือรือร้น ในการทำงานที่คุณถ่ายทอดให้เรางั้นเหรอ แต่ทำไม ท่าน บิชอปต้องใช้วิธี ที่ ควันโขมง แบบนี้ส่งผ่านด้วยล่ะ ไม่ต้องสนใจหรอก ท่านบิชอปคงมีเหตุผลที่ทำแบบนี้แน่ๆ นี่ต้องเป็นวิธีสอนการทำงานให้พวกเราแน่ ช่างน่าซาบซึ้งจริงๆ สมแล้วที่เป็นท่านบิชอปผู้ยิ่งใหญ่ <coughs> โปรดชี้แนะเรามากกว่านี้ด้วยเถอะ ทั้งสองคนจับมือของเทดดี้ไว้คนละข้าง จากนั้นก็เขย่าอย่างบ้าคลั่ง ได้โปรดเถอะท่านบิชอปผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเท็ดดี้ช่วยชี้แนะด้วย ได้ยังไงกัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมกระสุนเลิกงานถึงใช้ไม่ได้ผล <coughs> พวกเขาชื่นชมคุณมากเกินไป เลยหาเหตุผลเข้าข้างทุกเรื่องที่คุณทำว่าเป็นการส่งเสริมการทำงาน สงสัยคงต้องใช้ไม้แข็งขั้นรุนแรงแล้วล่ะ ลูฟานะ ตอนลงมือก็ระวังด้วย ได้เลยฉันจะระวัง ไอ้เหี้ย เอาอะไรเนี่ย Oh my goodness การต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของโลกเริ่มแล้ว ดีนะที่มีอัตโนมัติ
仕事に戻るの？残業は悪い。
อัตโน อัตโนเมติก
キアナ、出撃逃げられないよ。
พอดีเลย กูจะได้พัก
おやつなんだよ。仕事に戻ることが多すぎなの。もう少し休みましょう。キアナ、出撃待ってて。もうすぐ料理ができるから。ええ、来ました。かすり傷だよ。仕事に戻るの？もうもう少し休みましょう。
เซฟ เอ้า กูมึงไม่ได้เซฟ สวัสดี กรุณาตั้งทิศทางการทำงาน นี่คือหุ่นยนต์ทำความสะอาดใช่ไหม มันถือเป็นพนักงานเก่าแก่ของฟ็อกเล็ก มีตารางการทำงานในแต่ละวันที่เข้มงวดมาก แถมจัดการตัวเองได้แข็งแกร่ง มันจะวางแผนเส้นทางอัตโนมัติ และทำความสะอาดซอลต์เลคอย่างหมดจด นี่น่าจะเป็นฝีมือของออโต้อีกแล้ว ตอนนี้มันต้องรอให้คนอื่นมาตั้งทิศทางให้ ตอนนี้ข้างหน้ามีแต่ขยะกับสิ่งกีดขวาง ถ้าคิดจะทำความสะอาดก็ต้องวางแผนเส้นทางให้รอบคอบ เหนื่อยชะมัด ท่านเตลี่วางใจได้ เรื่องนี้ปล่อยให้ฉันจัดการเอง เออ ดีที่สนทนาไม่นาน อย่าสนทนานาน เพราะพี่ไม่ชอบ เอาเร่งทำความสะอาด เร่งทำความสะอาด ทำความสะอาดซะ โอ้ยเหี้ยเร่งจริงไอ้เหี้ย เดินเข้าไปก็หายเลย รีเซ็ตปริศนา รีเซ็ตทำไม เอ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่าจะ ยังไงวะ ทนกำแพงเอา โอ้ยเวรเอ้ยอย่างนี้นี่เอง เข้าใจเหรออย่างนี้นี่เองอะ รีเซ็ตดิ <coughs> หรือว่าจะยังไงวะ อ๋อ เราต้องไปตีด้านข้างมันใช่ไหม แล้วก็ไปใส่ด้านข้างอย่างนี้ เอออย่างนี้นี่เอง ต้องเข้าไปด้านข้าง แล้วตรงนี้ยังไงวะ ตรงนี้ก็ตรงมาได้เลยโอเค ยิง ไปดีกว่าที่ว่าไปไหนวะ เออกระตุกกระตุกเครื่องแหลก งานนี้พอแค่นี้ งานนี้พอ เดี๋ยวนะ งานวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอา อ๋อก็ต้องลงล่างแล้วโอเค คำเตือน พบเจอสิ่งมีชีวิต อ้าว อะไรน่ะ ยังไม่ทำงานของวันนี้เลยงั้นเหรอ ต้องรีบไปเข้างานแล้ว ไม่งั้นสายแน่ ถ้าไม่มีเสียงปืนเนี่ย พนักงานที่ถูกยิงเหมือนจะนึกเรื่องด่วนขึ้นมาได้ เขาหายตัวไปจากสายตาของทุกคนทันที เขาไปไหนแล้ว ระวังด้วย นี่คือปืนใหญ่ทำ เดี๋ยวนะ ระวังด้วย นี่คือปืนใหญ่ทำช้ำวันนี้ ช้ำช้ำช้ำทำช้ำอะไรวะ พอถูกโจมตี มันจะรีเซ็ตทุกวันของเธอ ที่จริงฉันใช้เพื่อให้ได้ enjoy กับสุดสัปดาห์ได้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่สภาพมันตอนนี้น่าจะถูกปลูก ดัดแปลงให้เป็นปืนใหญ่ทำงานซ้ำ พอยิงไป ก็จะย้อนกลับไป1 วินาทีก่อนเริ่มงาน เป็นอาวุธที่ชั่วร้ายจริงๆ ระวังด้วย โอ้ชิบหายละยังไงวะเนี่ย มันยิงกี่ทางก่อน โอเค โอเค เดินผ่านเถอะ แต่ reset มาเลยล่ะ อ๋อ ต้องปิดปืนใหญ่ โอเค โอเค กูนึกว่า reset เล่นใหม่ไม่ใช่ โอเค คิดไปเรื่อยอ่ะ <laughs> กูคิดไปเรื่อยเองอ่ะ โอ้ มีอะไรอัพไหม ไม่มีละ ออโต้ ไอ้ปัจจะ ในที่สุดก็มาสักที ถึงสักที มาสักที คราวนี้จะต้องโน้มน้าวปู่ให้ได้ เทริ หลานมาตามหาปู่อีกแล้วเหรอ อากาศดีจริงๆ ครั้งล่าสุดที่หลานได้ใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายแบบนี้มันเมื่อไหร่ 500 ปีที่แล้วเหรอ หรือ หนูว่าปู่คงว่างเกินไปแล้วมั้ง ถึงปู่จะมองข้ามความจริงที่หนูคืนตำแหน่งบิชอปให้ แต่หนูมองออกว่าปู่กำลังเสแสร้ง ก็ใครใช้ให้ปู่เกษียณล่ะ ชีวิตของคนเกษียณนั้น เรียบเลื่อน เรียบ เราอีบอเรียบ เรียบเรื่อย เรียบเรื่อย น่าเบื่อจะตายไป ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคุณปู่ เราเพิ่งจะจัดพิธีสืบทอดไปได้ไม่นาน ตอนนี้ปู่คือท่านบิชอปที่แท้จริงของฟอกเล็ก หนูเชื่อว่าตอนนี้ปู่แข็งแรงและสุขภาพดี ไม่สิ ปู่ยังดูอ่อนเยาว์และสดใสอยู่เลย ยังสู้ไปได้อีก50 ปี ไม่สิ 500 ปี <laughs> คิดไม่ถึงว่าในใจของหลาน ปู่จะดูแข็งแกร่งและทรงพลังขนาดนั้น น่าตื่นตันใจจริงๆ นี่ฉันไม่ได้ชมนะ ช่างมันเถอะ แต่เชื่อว่าหลานน่าจะรู้ว่าไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลง ยุคสมัยของหลานมาถึงแล้ว ปู่ที่อยู่ในยุคสมัยเก่า ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับดาวที่ลิบหรี่ ปู่อย่าพึ่งลิบหรี่สิ ลิบลี่ อะไรวะ ลิบ เราอีปอ เรียกอีบอลิบ หนูหมายถึง ต่อให้เป็นดาวที่ลิบหรี่ก็ต้องทำงานให้เสร็จก่อน เอาเป็นว่า ตั้งแต่นี้ไปปู่คือผู้รับผิดชอบทุกอย่างของฟ็อกเล็ก แต่เพื่อผู้เดียว อย่ามาสร้างปัญหาให้หนูอีก หนูแค่อยากนอนและตื่นได้ตามต้องการ <laughs> เอ๊ะ เด็กโง่ อายุเท่านี้จะเอาแต่นอนและเล่นเกม อย่างสบายใจได้ยังไง เฮ้ย ผมว่าออโต้มันมีเหตุผลกว่านะ อีเด็กนี่เอาแต่ใจนอนเล่นเกมได้ยังไงอะ ทำอะไรแดกเนี่ย มันทำอะไรมาหาแดกวะ ถ้ามันรวยมีเงินใช้ล้นฟ้าก็ว่าไปอย่างนะ เออ ก็น่าจะใช่ไหมหรอ 500 ปีก่อนปู่ก็เหมือนกับหลาน อายุน้อยแต่ก็สับสนที่เข้ารับช่วงต่อธุรกิจที่กำลังจะล่มสลาย มันเป็นแรงกดดันอันยิ่งใหญ่ แต่หลานดูสิ ตอนนี้ทุกอย่างกำลังดีขึ้นไม่ใช่เหรอ อุตส่าห์มีพื้นที่ดีกว่า หลานควรทำงานให้มากขึ้นถึงจะถูก การเติบโตของฟ็อกเล็กขึ้นอยู่กับหลานแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนู ปูก้าวขึ้นบัลลังก์ของบิชอปได้ด้วยความสามารถของตัวเอง แต่หนูต้องขึ้นสู่ตำแหน่งบิชอปเพราะคนที่จากไปอย่างไม่มีทางเลือก มันต่างกันเห็นๆ ต่างกันตรงไหน ปู่เป็นทายาทของตระกูลหรืออ่านไม่ออก หลานเองก็เหมือนกัน ปู่เชื่อว่าหลานมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นบิชอปแห่งซอกเล็กเหมือนปู่ไม่สิ หลานทำได้ดีกว่าปู่อีก ไม่ หนูทำไม่ได้ ไม่ หลานทำได้ งั้นเอาแบบนี้ด้วยดีไหม เราสองคนมาผลัดกันเป็นบิชอป มาเปลี่ยนกันเดือนละครั้ง ให้ทุกคนได้รู้ว่าใครทำได้ดีกว่า เริ่มจากปู่ก่อนนะ หยุดหาข้ออ้างได้แล้ว หลานต้องรู้จักความลำบากบ้าง เทริ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ในที่สุด ลำบากเหรอ งั้นปู่ไปเผชิญความลำบากก่อนเลย <laughs> สักวันหนึ่งหลานจะหลงรักความรู้สึกที่ได้ทุ่มเทให้กับการทำงาน สักวันหนึ่งหลานจะก้าวขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุดของงาน และมองดูทุกอย่างที่หลานสร้างขึ้นด้วยมือของหลานเอง พอแล้ว หนูไม่น่าหวังให้ปู่มาช่วยตั้งแต่แรกเลย คิดไม่ถึงว่าปู่จะไม่ฟังที่หนูพูดสักนิด ไม่ใช่หรอก ปู่เป็นคนที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของคนอื่นอยู่แล้ว ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ปู่จะทำตามใจตัวเอง แผนทุกอย่างเลยพังไม่เป็นท่า เทริ งานที่เหลือขึ้นอยู่กับความสามารถของหลานคนเดียวแล้ว แต่ก่อนอื่น ปู่ขอให้คำแนะนำหลานสักสองสามคำสองสามข้อ ชีวิตคนเราจะเติบโตได้3ครั้ง ครั้งแรกคือเข้าใจความหมายของงาน ครั้งที่สองคือเข้าใจว่างานไม่มีความหมาย ส่วนครั้งที่สามคือยังเต็มใจทุ่มเทกับการทำงาน แม้จะรู้ว่างานไม่มีความหมาย เทริ หลานเข้าใจหรือยัง หนูเข้าใจแล้ว โอ้ ดูเหมือนปู่จะเผลอชี้แนะหลานไปแบบไม่ได้ตั้งใจอีกแล้ว ใครใช้ให้หลานเป็นหลานสาวที่น่ารักของปู่ล่ะ ใช่แล้ว ถึงหนูจะยังไม่เข้าใจความหมายของงาน แต่อย่างน้อยหนูเข้าใจความหมายของการมาที่นี่ คุณปู่ มาเดิมพันกันสักตั้ง ใครแพ้ในศึกนี้ต้องรับงานของบิชอปไปทั้งหมด ปู่ไม่ยอมหรอก ต่อให้หลานจะชนะ ก็ต้องเป็นบิชอปต่อ ไม่ได้ ยังไม่ทันเริ่ม ปู่ก็เริ่ม ปิด บิด อะไรวะ พอละอีวอพิวโทพิว ปิดพิวแล้วนะ บิดคิ้ว อ่านไม่ออกอะ <laughs> ปู่ต้องยอมเท่านั้น ต่อให้จะจัดการเรื่องงานไม่ได้ แต่หนูก็จะต้องหาวิธีให้ปู่หยุดพูดให้ได้ ลูฟนะ โรนัลโด ลงมือ ฆ่าไอ้ปู่นี่ทิ้งสินะ จะไปเลย ข้าพร้อมจะกำจัดไอ้กระจอกนี่แล้ว ขอบคุณที่มึงอัตโนมัติ กูขี้เกียจเล่นไอ้เหี้ย
仕事に戻るの？
โอ้ย
体調は悪い。
เหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย
キアナ、出撃し逃げられないよ。ねえ、おやつの時間だよ。いや、いや、疲れたな。
ไอ้เหี้ยมันเพิ่มเลือด ในระหว่างที่ทุกคนกำลังโจมตีออโต้ เขาไม่ได้รับอันตราย แถมยังหยิบเอกสารที่อยู่ข้างๆและเขียนแผนใหม่ให้กับเทริเพิ่มอีกฉบับ ปู่หยุดเขียนได้แล้ว ไม่ไหว เราโจมตีเขาไม่ได้ผลเลยเหรอ ไม่หรอก ไม่ใช่ว่าการโจมตีของเราไม่ได้ผล แต่ทันทีที่เกิดความเสียหายเขาก็ฟื้นตัวทันที โอ้ รู้แล้วงั้นเหรอ ฟื้นตัวใช่แล้ว ปู่มีร่างโลหะวิญญาณ และมีพลังในการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งมาก ใช่แล้วเทริ ร่างโลหะวิญญาณนี้ไม่มีวันเสียหาย ตราบใดที่ยังมีพลังงานสม่ำเสมอ เพราะงั้นหลานควรเลิกเพ้อแล้วกลับไปทำงานดีกว่า ร่างที่ไม่มีวันเสียหาย นี่คือความแข็งแกร่งของพนักงานที่สมบูรณ์แบบสินะ แต่ตอนนี้เขาไม่เต็มใจที่จะทำงาน การมีร่างที่ไม่มีวันเสียหายจะมีความหมายอะไร ท่านเทลลี่ ตอนนี้คงไม่อาจเอาชนะท่านออโต้ได้ คุณต้องหาทางตัดแหล่งจ่ายพลังงานของเขา แหล่งจ่ายพลังงาน ต้องหาพลังงานจำนวนมากมากอย่างรวดเร็ว ฉันว่ามันคงอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ คิดได้แล้วงั้นเหรอ ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอสมหวังหรอก วันนี้จะไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่ ก็ไม่แน่หรอกคุณออโต้ ถึงบริการทางไกลของเพื่อนร่วมงานของคนร่วมงานคนอื่นจะถูกตัดขาดไป แต่ก็ยังมีพวกเราอีก5คนอยู่ที่นี่ ท่านเทลลี่ เราไปหยุดท่านออโต้กันเถอะ ส่วนคุณกับคุณลูฟาน่าไปตามหาแหล่งจ่ายพลังงานและทำลายมันทิ้งซะ ใช่แล้ว เราควรแยกกันลงมือ เราจะหนีออกจากที่นี่ได้ยังไง ฉันจะส่งพวกคุณออกไปเอง โรนัลโดยกหอกขึ้นโดยไม่รอให้อีกสองคนตั้งตัว พร้อมจับเสื้อของทั้งสองคนแล้วเหวี่ยงออกไป ต้องทำสำเร็จให้ได้นะท่านเทลิ เหนื่อยชะมัด นี่ฉันทำทั้งหมดไปเพื่ออะไรกันแน่ ท่านเทลิ เหลือแค่เราสองคนแล้ว เร่งมือหน่อย ต้องรีบไปหาแหล่งจ่ายพลังงานให้ปู่ ถ้าการคาดเดาของโรนัลโดถูก มันก็น่าจะอยู่แถวนี้แถวนี้แถวไหน อ๋อ หูย puzzle เน้นๆเลย เอา เจอแล้ว คิดไม่ถึงเลยแฮะว่าปู่จะสร้างเสาพลังงานแบบนี้ เพื่อคอยส่งพลังงานให้ตัวเอง ขอแค่เราทำลายมันได้ เราก็จะเอาชนะท่านออโต้ได้ใช่ไหม เออ แต่การจะทำลายนั้นไม่ง่าย ต้องรวบรวมวัตถุไวไฟและวัตถุระเบิดมาซุ่มไว้ถึงจะได้ผล ท่านเทลินี่กระตือรือร้นดีจริงๆ ฉันหมายความว่าวันนี้ท่านเทดดี้ดูสดใสมากกว่าวันอื่นๆ น่าจะเป็นเพราะความยากของภารกิจนี้แน่ๆ ท่านเทลลี่พูดคำว่าเร่งมือหน่อยออกมาด้วย เออ ที่พยายามไปทั้งหมดไม่ใช่เพราะงานหรอกนะ แต่เพื่อที่จะไม่ต้องทำงานต่างหาก แสดงว่าท่านเทลลี่กำลังทำงานที่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องในครั้งเดียวสินะ จะพูดแบบนั้นก็ได้ จะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้ การทำงานเพื่อจะได้ไม่ทำงานอีก ไม่ถือว่าเป็นการทำงาน ช่างมันเถอะ มันไม่สำคัญแล้ว รีบทำเรื่องที่ควรทำให้เสร็จ ฉันทนไม่ไหวกับชีวิตที่มีปูมาเล่นงานหยิบๆแล้ว ปู่มาเล่นงาน กูอ่านว่าปู่ กูอ่านว่าปูเฉยเลย <laughs> โอเค part หน้า part หน้า เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน CG ยังไม่จบเลย ยังไม่มาเลย <laughs> สงสัยน่าจะมาพรุ่งนี้แหละนะครับ ใครที่เข้าชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ